ทุกคนบอกเลยว่าช่องนี้เนี่ย เฮ้ย เป็นช่องที่หิวแสงที่สุดเท่าที่กูเคยเห็นมาแล้ว พาไป แล้วแกดู ขนาดพระมันก็ยังไม่เว้นอ่ะ มึงตกนรกตายห่าไม่รู้ตัวนะ แล้วถ้ามึงตกนรกขึ้นมา อย่าหาว่ากูไม่เตือนเว้ย เฮ้ย จะทำไงดีวะกับคนพวกนี้ อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ รายงานอยู่ไหนวะ เออ มันไม่สามารถรายงานได้ ชิบหายแล้ว เฮ้ย มึงก็ มึงก็แค่เป็นทวิสเต็ดกากๆ ตัวหนึ่งเอง ความสามารถก็โคตรกาก มึงก็แค่ไปซ่อนในเครื่องปั่นน้ำหมึกเอง กูยังแยกได้เลย ไอ้โง่เอ้ย มึงคิดว่ากูโง่มากเลยเหรอ เฮ้ย มึงมาสู้กับกูไม่ได้หรอก กูเอานิวเคลียร์ยัดปากมึงให้ตายห่าไปเลย อ่ะ แค่นี้แหละ